แล้วก็มาถึงวันที่ทหารใหม่ทุกคนรอคอยนะครับ เยี่ยมทหารใหม่ผลัดที่ 1/67 ครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ